ฉันก็สนิทกับอีอาร์ตนะฉันไม่สนิทกับหมออั้ม
อืม เออเออ ฮะ
แต่หมออั้มก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไออาร์ต
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอาร์ตแหละแต่ว่า
ถูกต้องป่ะไออาร์ตร้อนขึ้นมาเองอ่ะ
ร้อนตัวเองอ่ะเออโอเค
อันนี้ไออาร์ตก็แบบว่าจริงๆเป็นคนร้อนตัวขึ้นมาเองเหมือนกัน
ฮะ
หลังจากที่ทางด้านของอั้มอิราวัตหรือว่าหมออั้มเนี่ยเขามีการไปโพสต์ข้อความถึงพระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งหาว่าเนรคุณนะคะโดยบอกว่าพระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งเนี่ยเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการรับละครโฆษณาพรีเซนเตอร์ออกอีเวนต์โดยผู้ใหญ่ท่านนี้ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ค่าคอมใดๆที่เขียนไม่มีอะไรหรอกครับจะบอกแค่ว่าคนเนรคุณคนไม่มีวันเจริญและความจริงก็มีแค่เพียงหนึ่งเดียวก็ตอแหลสร้างภาพต่อไปเถอะคนเขาเริ่มรู้สันดานรู้พฤติกรรมมึงแล้วและจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีอยู่จริงและจากโพสต์ดังกล่าวค่ะทำอาร์ตพศุตม์เดือดหนักนะคะแล้วก็ท้าทายหมออั้มว่าพูดมาเลยที่โพสต์เนี่ยหมายถึงกูหรือเปล่ามึงพูดมาเลยว่ากูกูไม่ฟ้องด้วยกล้าเปล่าแล้วเอาหลักฐานมายันกูไปยืมเงินใครก็เป็นกระแสวิวาทะสาดกันไปมาในโซเชียลข้ามวันข้ามคืนนะคะถึงขนาดที่หมออั้มต้องปิดคอมเมนต์แล้วก็บล็อกอาร์ตพศุตม์กันไปขณะที่ความเคลื่อนไหวของอาร์ตก็มีมาอย่างต่อเนื่องด้วยการโพสต์ข้อความฝากไปถึงหมออั้มและยังคงถามว่าพระเอกกล้ามโตเนี่ยคือใครกันแน่ มึงเป็นหมอประเภทไหนวะไอ้หมอเตี้ยที่ด่าคนว่าเสือกแล้วดูสะใจจรรยาบรรณหมออยู่ที่ไหนเขาแค่ถามดีๆว่าพระเอกกล้ามโตคนนั้นคือใครแต่มึงด่าคำว่าเสือกกลับไปแล้วด่าผู้หญิงด้วยนะซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวค่ะเนื่องจากมีชาวเน็ตรายหนึ่งเขาเข้าไปคอมเมนต์สอบถามหมออั้มว่าพระเอกกล้ามโตคือใครซึ่งหมออั้มก็ได้ตอบคอมเมนต์นั้นด้วยถ้อยคำที่บอกว่าไม่ใช่อาร์ตครับนอกเหนือจากนั้นไม่ต้องเสือกครับ ขณะที่อาร์ตก็ได้โพสต์เพิ่มเติมว่าด่าคนอื่นเสือกเยอะมากแล้วมึงมาเผือกอะไรกับพระเอกกล้ามโตคือใครทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของมึงหรือแอบชอบกล้ามพระเอกนอกจากนี้อาร์ตยังได้ทำการโพสต์ภาพเพลงของหมออั้มนะคะแล้วก็โพสต์คลิปเพลงหมออั้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พร้อมข้อความประกอบบอกว่ามีใครเคยรู้จักบ้างครับผู้ติดตามตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ป่ะ ยี่สิบ คนถ้วนหมอเตี้ยน่าจะมากราบกูนะที่กูโปรโมทเพลงให้มึงพระเอกกล้ามโตคือใครไอ้หมอเตี้ยพูดมาจะได้จบๆแต่ไม่เป็นไรกูรอได้ ในขณะเดียวกันอาร์ตยังมีการเล่านิทานให้ทีมใส่ใจเนี่ยถึงขนาดตาลุกวาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแชร์ไปครับมาเล่านิทานให้ฟังเมื่อก่อนมันมีหมาตัวหนึ่งหมานะไม่ใช่คนเป็นเด็กเรียนเคนายเลยนะไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่ติ้มติมขี้อายอยู่แต่ในกรงแต่พอเริ่มมาบ้าการเมืองหมาหมาได้ค่าตอบแทนเป็นกระดูกสามสิบล้านตั้งแต่นั้นมันก็กัดใครไม่หยุดเลยหมาตัวนั้นผมเคยได้สัมผัสมาด้วยเมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วจนตอนนี้กลายเป็นหมาบ้าไปแล้วคราวนี้รู้หรือยังครับว่าหมาตัวนั้นทำไมเขาจงรักภักดีจังต่อเจ้าของเขาซึ่งเจ้าของเขาเป็นคนดีนะแต่ดันเลี้ยงหมาผิดประเภทน่าจะเลี้ยงร็อตไวเลอร์หรือไม่ก็บางแก้วพันธุ์พวกนี้ดุดันจริงดุจริงแต่ด้านไปเลี้ยงปอมหรือชิสุได้แต่เห่าไปเรื่อยๆ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการแฉก็มีการพูดถึงประเด็นข่าวนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งทางมดดำก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันก็สนิทกับอาร์ตนะ แต่ไม่ได้สนิทกับหมออั้ม แต่หมออั้มเขาก็บอกว่าไม่ใช่อาร์ต อาร์ตมันร้อนตัวขึ้นมาเอง เป็นคนร้อนตัวขึ้นมาเอง ในขณะที่หมออั้มบอกว่าผมเองที่โพสต์ไปก็ไม่ได้นึกถึงอาร์ตเลยจริงๆ แต่ที่ขอโทษก็เพราะว่านึกถึงใจเขา
อ่ะ
<laughs> ก็เราถามเขานะเขารู้คนเดียวนะ
อ่ะ ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้อันนี้
อ่ะให้ความเป็นธรรมนะให้ความเป็นธรรม
อันนี้ ฉันก็สนิทกับอีอาร์ตนะฉันไม่สนิทกับหมออั้ม
เออ เออเออ ฮะ
แต่หมออั้มก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไออาร์ตนะ
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นอาร์ตแหละแต่ว่า
ถูกต้องป่ะไออาร์ตร้อนขึ้นมาเองอ่ะ
ร้อนตัวเองอ่ะเออโอเค
อันนี้ไออาร์ตก็แบบว่าจริงๆเป็นคนร้อนตัวขึ้นมาเองเหมือนกันแต่ก็บอกผมแต่หมออั้มเขาบอกว่าผมก็ไม่นึกถึงเขาเลยจริงๆ
ฮะ อืมอืม
แต่ที่ขอโทษก่อนเพราะว่าผมนึกถึงใจเขามันไม่ใช่เรื่องกลัวแพ้หรือชนะอะไรในโลกนี้
อืม
มีคนที่ผมกลัวอยู่สองคนเท่านั้น
ครับ
เมีย พ่อแล้วก็เมียผมนะฮะ
เมียพ่อก็คือแม่
แม่
เมียพ่อคือแม่
อ่าแม่กับพ่ออ่าแล้วก็เมียผม
ฮะ ตามอ่านเรื่อยๆนะครับบันเทิงดี
อ่า
อืม
ผมก็เลยเข้าไปซัดในโพสต์เขาเลยว่าถ้าเปิดมากูไม่ฟ้องด้วย เปิดกล้าปะล่ะก็ไม่กล้า
อืมเดี๋ยวก่อนนะแต่ทำไมเขาถึงพูดตัวละครว่าเป็นผู้มีพระคุณถูกไหมแต่มันกลายเป็นผู้ชายคนนี้ไม่เกี่ยวกับผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณมีปัญหาเรื่องเงินไหมคุณอาร์ตเอาจริง
ผู้มีพระ อ่ะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับผู้มีพระคุณของผมที่เป็นผู้มีพระคุณจริงๆไม่มีเลยแต่ผู้ชายคนที่มายืมเงินผมเนี่ย
ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน อ่า
รู้จักผู้จัดช่องสามเยอะครับ
อื
ซึ่งผมอ่ะซึ่งซึ่งผมอ่ะถามว่าพี่พี่คนนี้ถามว่าเป็นผู้มีพระคุณไหม
ม
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักหนึ่งคน
อืม
เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักหนึ่งคนแต่แต่หลังๆผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนมีสตังค์เลยแหละเอางี้ดีกว่าเขาเป็นคนมีสตังค์เลยซึ่งผม ตอนผมทำบ้านผมพูดอย่างเงี้ยตอนผมทำบ้านเงินผมเองครับผมไม่เคยยืมเงินคนครับผมไม่เคยยืมเงินคนซึ่งซึ่งที่เขาที่ที่ผมต้องออกมาเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมไม่เคยยืมเงินคนหนึ่งเงินที่ทำบ้านคือเงินผม ผมไม่ใช่คนเนรคุณเนรคุณหมายถึงว่าถ้าพี่คนนี้โอเคถ้าพี่คนนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ผม
อืม
นับถือจริงๆล้านหนึ่งสองล้านผมก็ให้ได้แต่นี่เขาไม่ได้มีแล้วการที่บอกเขาบอกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์เอาพรีเซนเตอร์ก็พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ก็ก็ไม่หักเปอร์เซ็นต์
อืม
ในจังหวะที่ผมเป็นศิลปินช่องสาม
ครับ
อยู่ สิบประมาณเก้าปี ผมได้พรีเซนเตอร์หนึ่งตัวจากรุ่นพี่ผมซึ่งเป็นโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
อืม ครับ
ไม่ใช่พี่คนนี้หาให้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ครับละคร ผมได้จากช่องสามครับพี่กอบสุขครับพี่หน่องอรุโนชาครับอาปิ่นครับ
อืม
พี่นกจะ ไม่ใช่จากพี่คนนี้ครับพี่คนนี้คือพี่ที่รู้จัก และสนิทกับผู้จัดเท่านั้น
ครับ
ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อน อ่าครับ
ถือว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณไหมอ่ะถ้าเคลียร์กัน
ไม่มีครับ
ไม่มีนะอ่ะจบตรงนี้ไม่มีเลย
ไม่มีครับ ไม่มีครับถ้าเป็นรุ่นพี่จะเป็นรุ่นพี่ที่น่า
อ่าน่ารักคนหนึ่งกำลังจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปโยงว่าเป็นผู้มีพระคุณแต่ทางด้านคุณอาร์ตบอกคนนี้ไม่ได้มีพระคุณแค่คนน่ารักคนหนึ่ง
ครับ ไม่ได้มีพระคุณครับก็ก็เป็นรุ่นพี่ที่แนะนำเป็นรุ่นพี่เออผมอย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้ทำไมถึงไม่เป็นผู้มีพระคุณ
เออ เขาเคยช่วยคุณคุณอาร์ตป่ะ
ผมเข้า ไม่ใช่ไม่เคยครับไม่เคยเขาเปิดร้านอาหารด้วยครับเขาเปิดร้านอาหารผมแทบจะไม่เคยไปกินฟรีร้านเขาเลยครับนอกจากเขายัดใส่มือให้ครับ
อ่า
ครับแล้วพี่พี่คนเนี้ยพี่คนที่พูดอยู่เนี่ยพี่คนที่ผมพูดอยู่พูดถึงอยู่เนี่ย
อืม อืม
เขาเขารู้จักผมตอนที่หลังจากที่ผมเข้าไปอยู่ช่องสามแล้วผมเป็นคนเดินถือใบสมัครประกวด
อืม
เป็นคนเดียวเป็นอ่ะรุ่นผมมียี่สิบคนรุ่นผมมียี่สิบคน ผมเป็นคนเดียวที่ถือใบสมัครเข้าเดินเข้าไปประกวดแล้วได้ในยี่สิบคนตอน Male Star Challenge ปีสองพันเจ็ดช่องสาม
ครับ
ผมเข้าไปเอง
อืม
คนที่มีพระคุณกับผมคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมอยู่ในโพสต์ที่ผมพูด ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดช่องสามนั่นคือผู้มีพระคุณผมเรียกแม่คนที่สอง
อืม อืม
ผมเรียกแม่คนที่สอง
ครับ
พี่คนนี้รู้จักผมหลังจากที่ผมเข้าไปอยู่ในสังกัดของ ช่องสามแล้วแล้วผมถามว่าผมเขาเป็นผู้มีพระคุณกับผมไหม
อืม เอาแล้วทำไมเรื่องเรื่องมันถึงกลายเป็นว่าเขากำลังบอกว่าตัวของคุณอาร์ต กับคนนี้เป็นผู้มีพระคุณกันอ่ะคุณอาร์ตตอบผมหน่อยทำไมมันถูกโยงเป็นผู้มีพระคุณ
ก็เขารู้ไม่จริงไงครับเขารู้ไม่จริงแล้วก็เลยพูดไงครับเขาได้ยินมาจากพี่คนนี้อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้พี่คนนั้นเนี่ย
อ๋อ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
หมายถึงว่าตอนเนี้ย ผมก็ลำบากใจที่จะพูดนะ
เออชื่อไม่ได้นะเออชื่อไม่ได้นะ
ไม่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 เอ่อตอนนี้เขา
เอางี้เราเรียกตัวละครว่าคนที่สนิทกับหมออั้มตอนนี้ที่คุณอาร์ตกำลังพูดอ่ะคุณหนึ่งก็แล้วกันเอาหนึ่งแล้วกันถูกไหม
ครับครับ ครับ ครับครับ
ที่กำลังบอกว่าหมออั้มเข้าใจเรื่องราวผิดทั้งหมดโดยหนึ่งไปพูดแต่หนึ่งไม่ได้มีพระคุณอะไรเลยกับคุณอาร์ตแค่คนรู้จัก
ครับ ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
เออ
ไม่มีครับอืม
เอาแล้วทำไมเขากล้าอ่ะคุณอาร์ตมองไงทำไมอยู่ๆอีกคนนึงถึงกล้าเขียนแบบนี้แต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อคุณอาร์ตนะ
ก็ไปดู ก็ไปดูในโพสต์
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
ก็ไปดูในโพสต์เขาสิครับทุกคนตอนนี้มีคนสรรเสริญเขาเต็มไปหมดเลย
เออ
แต่งเรื่องเก่งมั่งโหนเก่งมั่งนู่นนั่นเก่งมั่งอันนี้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 ผมก็ไม่ได้หมายถึงเขานะไปดูในโพสต์เขากันเอง
เอาจริงนะสมมุติเกิดเจอหน้าหมออั้มคุณทำอะไรอ่ะคุณไม่ได้ไปต่อยเขานะ
กล้าเจอหน้าผมเปล่า
สมมติบังเอิญเจอเอาบังเอิญเจอคุณทำไงผมอยากรู้
ก็จะเดินเข้าไปหามึงหมายถึงใครพูดมาดิ มึงหมายถึงใครใช่มึงมึงหมายถึงใครผมกล้าอยู่แล้วคนรู้นี่จากคนรู้นี่จากผมดีผมกล้าถามอยู่แล้วกล้าเจอผมเปล่าอย่าหลบอยู่ในกระดองแล้วกัน
ถามตรงๆว่ามึงหมายถึงใครอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกไม่ได้หมายถึงก็เมื่อกี้เขียนขอโทษแล้วถ้าอาร์ต
ก็มึงใครล่ะใครล่ะใครล่ะ
เอาถ้าบอกเขาโดนฟ้องไงเขาเลยไม่ลงแต่ไม่ใช่อาร์ตก็ได้
ก็มึงก็บอกกับกูสิเนี่ยกูไม่มีหลักฐานกูมึงก็บอกกูมาสิว่าใครเออกูไม่มีหลักฐานกูมึงเอาโทรศัพท์กูไปกูเอาโทรศัพท์มึงมากูเปิดอัดเสียงไม่ได้มึงบอกกูมาว่าใคร
เออ มึงบอกกับกูตัวต่อตัว โอ้โห ถ้ากลัวว่าคุยกับกูแล้วจะหลุดเดี๋ยวกูเอาโทรศัพท์ให้มึงถือเลย
อ่ะ มึงเข้าไปในห้องน้ำกูแก้ผ้ากันเลยแล้วมึงบอกกูมาว่าเป็นใคร
โอ้โหเน่ คืนนี้จบไหมเนี่ยเรื่องเขากับหมออั้มเนี่ย
มันจบแต่ผมไม่จบ